กราบ
ก็ขอเจริญธรรมสำนึกดีพวกเราทุกๆคน ก็ดูบรรยากาศดีมากเลยนะ อาตมาก็ไม่ได้คิดว่าจะ สนุกสนานกันขนาดนี้ <laughs> ก็เห็นนักเรียนมีกันอยู่ไม่กี่คน แต่เอาเข้าจริงๆโอ้โหมีหลายรุ่นเลยนะมาร่วมกัน ก็แสดงว่า พวกเราให้ความร่วมมือกันดี มีความสามัคคีกันถือว่าใช้ได้เลย ดูกิจกรรมแล้วก็โอ้ สนุกสนานนะแต่ละแต่ละรายการ เท่าที่ดู โดยเฉพาะตัวเล็กๆเนี่ยนะ มาสร้างสีสันให้งานนี้อย่างมากเลย <laughs> เห็นแล้วก็น่าประทับใจ ก็ถือว่าเป็น กิจกรรมให้กับเด็กๆเป็นงานประจำปี ซึ่งก็มีกันทุกปี ถือว่าผู้ใหญ่ทำเพื่อเด็กวันนี้ หลายๆคนก็ได้เสียสละเวลา เสียสละหลายๆอย่างแม้แต่ทุนรอนแม้แต่ของขวัญอะไรพวกนี้แหละ ก็ถือว่าได้มาร่วมบรรยากาศกับเด็กๆเป็นการ ให้อะไรอ่ะ ให้ทั้งเวลาให้ทั้งความเข้าใจเด็กนั่นแหละ ให้สิ่งดีๆเป็นกิจกรรมของพวกเราที่เป็นภายใน ซึ่งก็ไม่ได้เป็นแบบชาวโลกเขา ทำแบบเรียบง่ายแบบประหยัดประโยชน์สูงประหยัดสุด ไม่ต้องลงทุนอะไรมากมาย ของขวัญก็เอาตามที่พอหากันได้ง่ายๆแม้แต่กิจกรรมก็แบบของพวกเรานี่แหละแบบง่ายๆอาตมาว่า น่าจะรักษาไว้นะต่อไปเนี่ย โดยเฉพาะผู้เฒ่าผู้แก่นี่ น่าจะมาร่วมให้กับเด็กให้มากขึ้น มาเล่นกิจกรรมให้เยอะขึ้นก็จะดี น่าจะสนุกนะเด็กกับผู้ใหญ่ แต่ขนาดนี้ก็ยังถือว่าโอเคแล้วล่ะใช้ได้ดีมากเลย ก็หวังว่าพวกเราคงจะ มีความระลึกถึงกัน มีความรักความเคารพต่อกัน โดยเฉพาะเด็กๆจะต้องให้ความเคารพแก่ผู้หลักผู้ใหญ่เลยนะ ไม่ใช่เฉพาะวันเด็กอย่างเดียวนะทุกๆวัน นี่แหละเราจะเห็นว่าผู้ใหญ่นี่ให้ความสำคัญกับพวกเราอย่างมากเลย โดยเฉพาะเป็นแบบอย่างให้รุ่นน้องๆตัวจิ๋วๆนี่แหละต่อไป เขาจะได้ซึมซับจากพวกพี่ๆจะได้เรียนรู้ หรือว่าเขาจะได้เติบโตมาเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในอนาคต สำหรับ วันนี้ก็คงจะสรุปแค่นี้เจริญธรรมสำนึกดี
ค่ะกราบสามครั้ง
ไม่ได้ตั้งตัวไม่ได้ตั้งหลักเลยนะโอ้จับจุดกันเลย
ก็ขอเชิญทุกท่านนะคะลุกขึ้นยืนนะคะหันหน้ามาที่พระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ